สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอามื้อนี้นะครับ ใกล้สิค่ำแล้วล่ะครับ บรรยากาศดี ตอนบ่ายๆมากก็ฮ้อนแห้งนะครับ ตอนเย็นมากก็เลย สิมาแนะนำ การประกอบผานหลังนะครับ ผานหลังของรถไถ จ้าวแรดดงนะครับ นี่แหละครับคันนี้ปรากฏว่า เป็นที่นิยมหลายครับ ลงคลิปมาได้อาทิตย์เดียวคนติดตามก็ โอ้พอสมควรครับ เป็นที่ถืออกถูกใจ ของ ชาวเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเฮาครับ ได้รูปได้ทรงได้หุ่น บ่ว่าความยาวความกว้างนะครับ ได้หุ่นเลยครับ มื้อนี้มีFC น้อยมานั่งเบิง <laughs> มานั่งให้กำลังใจครับ นี่ครับ สวยงามอีหลีครับนะครับ เอา เมื่อเบิ่งรอบๆรถแล้วก็ผมสิมาแนะนำมื้อนี้ครับ การประกอบผานหลังของรถไถ จ้าวแรดดงครับ เมื่อลูกค้าครับเมื่อลูกค้า ได้นำรถไถ นำผานหลัง รถไถนาเดินตามมาแล้วนะครับ ทางร้านครับ ก็สิต่อเติม นี่ครับ รถไถน้อยเดินตามเฮานี่มันสิใส่สองผาน กระบักขี่เมา นี่ครับฮอดนี่นี่ฮอดนี่ จากนั้นทั้งร้าน ก็สิใส่เหล็ก ฉากบักหนาครับเนี่ย เหล็กฉากบักหนาเลยครับนี่ ต่อให้ยาวไปอีกนะครับ ประมาณเมตร 40นี่ครับ นี่ เพื่อหยังมาเตี้ย เพื่อว่า ผู้เพิ่นมี ผู้เพิ่นมี ตั้งแต่10แรงไปฮอด12แรงหรือมากกว่านี้นะครับ ก็สิติดได้4ผานครับ10ถึง12แรงนี่ใส่4ผานเลย นี่อันนี้11แรงครับ ก็ใส่4ผานเหมือนกัน แต่ผู้ใดมีเงินหลาย นะครับ มีเงินหลาย อยากได้14 15ก็ได้ครับ15แรงเขากับซื้อมาใส่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันเกินความต้องการผมว่า ครับเกินความต้องการ เพราะว่าแรง มากไปมันก็เพราะว่าโค้งเขาน้อย โค้งเขาน้อยนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนี่มันก็สิหลายนะครับ เหมาะสมสำหรับ บ่เกิน12แรงพอดีพอดีครับ10แรง14แรง15แรง เครื่องจังสีมันก็สิหลายเกินไป นะก็มักไผมักมันดอกครับ แต่ทั้งร้านก็ คิดว่ามันเกินไปซื่อครับ แรงมันมากเกินไป ระบบสั่นสะเทือน นะครับ เอานี่ทั้งนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อ ลูกค้าได้มาแล้วบ้านนี้ทั้งร้านครับ ทั้งร้านก็ติดต่อไปอีก อันใน10แรงถึง12แรงมานี่ก็เฮาก็สิเทศไปอีก4ผาน ซื้อผานใหม่มาให้ครับนี่ ซื้อผานมาให้ใหม่มาให้อีกใส่ให้อีก2ผาน ร่วมกับของเก่าเฮาเอามา2ผานก็เป็น4ผานครับ นี่ มาขี้เมากับของเฮาอะล่ะเอามานั่นแหละครับนะขี้เมาเฮา นะครับ แต่ว่าลูกค้า ได้ผานมาครับ ได้ผานมา2ผานกับบักขี้เมามาปรากฏว่ามันเป็นแขวตั๊กแตนแล้วก็ ทั้งหลายก็สิเปลี่ยนให้คือกัน นะครับ แต่ว่าก็คิดราคาหนึ่ง นะซอยเหลือกันครับ โค้งเฮาสิเฮ็ด หนาเบิดเด้อครับเหล็กย่างหนานี่ครับเห็นบ่ครับนี่ เกือบเส้นครับ นี่ครับ เกือบเส้นนะครับนี่ ใส่ให้หมักหนาเลยครับเกือบเส้น รับแรง กดแรงกระแทก ได้อย่างดีครับ นะครับ เมื่อลูกค้า นะครับ นำรถไถมา ดัดแปลงนะครับก็สิได้เบิดครับทั้งผานหน้า ผานหลัง นะได้เบิดครับครบชุดครับ เอาที่นี่บานนี้ สมมุติว่าลูกค้า บ่อยากใส่ซีมี10แรง11แรง12แรง บ่อยากใส่ซี ใส่3ได้บ่ ได้ครับ นะเขาก็มาถอดออกนะครับ ถอดออก นะครับ ถอดออกผานใดผานหนึ่งถอดออกมันมีน็อตอยู่แล้วครับ แล้วก็จัดซะบานนี้ นะครับ แล้วก็จัดความห่างความทีมันพ่อเหมาะพ่อเจาะ เขาเพียไว้แล้วครับเฮ็ดเพียไว้แล้วเอา3ก็ได้ นะครับ ใส่3ผานก็ได้ใส่4ผานก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ว่ารถเฮา10แรงขึ้นไปฮอด12แรง นะครับ ก็ควรสิใส่นี่แหละครับ4ผานพอดี นะครับ อ้าวที่นี่ การทำงานก็ใส่ระบบไฮดรอลิกเบิดนะครับนี่ ยกขึ้นยกลง ระบบไฮดรอลิก นะครับ เอาต่อมากับ ที่ได้พร้อมกับรถก็คือผานหน้านะครับ การประกอบก็คือนี่แหละครับ ยาวบนธรรมดายาวประมาณเมตร10เซนพุ่นนี้ครับนี่ความกว้างความยาวนี่ เอาหน้า ความสูงกับประมาณ40เซนครับความสูง นี่ครับ ความสูงประมาณ40เซน ยาวกับประมาณเมตร10เซนครับนี่ความยาวมัน ยาวเติบอยู่ครับ เมตร10เซนหรือเมตร20เซนนี่แหละครับ จำบ่ผิด นะครับ นะ แล้วบานนี้ใบมีด นี่ครับเขาก็ใส่ใบมีดของ รถไถใหญ่ล่ะครับ นี่ หนาตึบครับ นี่ เอามาเชื่อมใส่เลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเอามาเชื่อมใส่เลยนี่ หนาตึบครับ ไม่จะได้กระเบิดมาเปลี่ยนดอก นะครับ นะ ข้านใต้เขาก็ใส่เหล็กกองหมักหนาเลยครับ นี่ข้านใต้ นี่ ข้านดันดินนี่ครับ ใส่เหล็กกองหมัก2 นิ้วคูณ2 นิ้วเลยครับบักหนาเลยนะครับ พุ่นครับพุ่นไปอยู่ทางใต้ ค้ำยันไว้ทางใต้พุ่นครับ นี่ครับ นี่ ให้มันมีแรงดันนะครับ ให้มันแข็ง สามารถดันดินได้เอาคลิปต่อไปผมสิลงคลิป การดันดินนะครับ ของรถไถน้อยจ้าวแรดดงครับ ที่ดันดินในเบื้อง นะครับ นะ ส่วนโค้งส่วนเว้า ก็ได้มุมฉากองศาพอดีนะครับเรื่องนี้ นี่ครับ นี่ นะครับ ได้พอดีพอเหมาะ ยาว เมตร20ครับความยาว สูง40ใส่ฟัน ใส่ใบมีด มีดผานนี่ก็ ใส่ของ รถใหญ่ครับมาเชื่อมใส่ นะครับ การทำงานก็ ยกขึ้นยกลงก็ใส่ กระบอกไฮดรอลิก นะครับ บักใหญ่เลยครับ ใส่กระบอกให้เราอยู่ คล้ายกันกับรถไถใหญ่แหละครับ นี่คือการประกอบ ใบมีดดันนา หรือผานนา แล้วก็ การประกอบ ผานหลัง เมื่อลูกค้าได้มาแล้วทั้งร้านเสียจังได แล้วการของลูกค้าสมมติว่าสองผานติดมากับรถไถนาเดินตามกับลูกปืน พ่วงลูกปืนมันรวมมันหลวม ทั้งร้านก็สิเปลี่ยนให้ครับ ให้มันแน่นติ๊กเลยนี่ครับแน่นติ๊ก เนี่ย มันแน่นติ๊กเลยครับ นะ คือการดูแล นะครับ ส่วนลูกค้าสิได้เอาออกไปได้นี่ก็ต้อง ทดสอบทดลองก่อนนี่ครับเด้อ วันเห็นแล้วก็สิ ส่งให้ลูกค้าบ่แม่นครับต้องทดลองก่อน นี่ หัวใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับตรงผานนี่แหละ ตอนไถตอนหยังนี่แหละนะครับ นี่ มันไถดีบ่ นะครับมันห้ามบ่ มักขี้เมามันได้ตังได้ตรงบ่ เราโค้งผานเนี่ย มันแข็งแรงบ่มันได้มุมองศาบ่ได้มุมศากบ่นะครับ อ้าว ข้อดี นะครับ ข้อดีของรถไถน้อยดัดแปลง เป็นรถไถนั่งขับนี่ครับอ้าวเวลาซ้อนคันครับเบิ่ง ทางร้านนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ทางร้านสิเฮ็ดไว้เพื่อหยัง ตัวเนี้ย เฮ็ดเพื่อไว้ที่สิเลื่อนครับ เลื่อนเวลาซ้อนคันครับ เฮาก็เลื่อนไปทางบนนะครับ ทั้งซ้ายมือครับนี่ครับ ค่ายน็อตนี่ ค่ายน็อต4ตัวนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่4ตัวนี่ ค่ายออกมันหลวมแล้วก็เลื่อนไปทางพุ่นแล้วครับ ทางซ้ายมือครับนี่ทางซ้ายมือ เวลาซ้อนคันก็เลื่อนไปประมาณจัก โม่มือหนึ่งครับประมาณ10เส้นถึง12เส้นนี่ครับ พอแล้วครับ นี่เลื่อนไปทั้งพุ่นครับ ทั้งพุ่น ทั้งซ้ายมือครับ มันก็สิสามารถ ขี่ไปซ้อนคันเลยครับยามสิซ้อนคัน นะ เอาผมสิพาเบิ่งทั้งพี่ สวยงามครับได้มุมได้องศานี่ครับ นี่ครับมันสิเหลือช่วงนี่แหละครับนี่ ตานีมาหาล้อนี่แหละครับ นี่ตานี มาหาความกว้างของล้อนี่ครับนี่ ช่วงนี้แหละครับ ช่วงเขาที่ซ้อนคัน นะครับ เขาก็เลื่อนตัวนี้แหละครับข้านตัวนี้นี่ข้านตัวนี้คันน็อตออกนี่ ก็เลื่อนมานี่ครับซ้ำนี่ แล้วก็คันน็อตให้มันแน่น จากนั้นก็ซ้อนคันไปเลยครับสวยงามครับ สะดวกสบายอีหลีครับ นะเขาเห็ดเพื่อเบิด เอาต่อไปสมมติว่าลากจูง ทวกรถอีแตกเขาก็มีแล้วเนาะครับเนาะ เขาสิลากจูงเขาก็ปลดผานออกครับนี่นี่ ปลดผานออกครับนี่นี่ปลดผานออก นี่เอาสลักออก นี่เอาสลักตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็สลักตัวนี้ออกนี่ครับนี่ ปลดผานออกครับบัดนี้ นะครับปลดผานออก เมื่อปลดผานออกแล้วครับบัดนี้ เอาทวกรถอีแตกพ่วงมันนะครับ เอามาใส่นี้บัดนี้นี่เอามาใส่หมองกลางนี่ครับนี่นี่ นี่ เอาใส่นี้เอาสลักใส่คือกันครับนี่นี่ สามารถลากจูงได้เลยครับนี่ นี่ สามารถลากจูงได้คือกันครับ ตอนคือจับ รถไถเดินตามเฮาตอนแรกๆแหละครับ เฮ็ดเพื่อไว้เบิดครับ เพื่ออันดับแรกก็คือ นี่ข้านนี่ครับ เฮ็ดยาวไว้เพื่อหยังอยากได้3ผานก็ได้อยากได้4ผานก็ได้ ต่อมาย่ามซ้อนคันนี่ครับเฮ็ดข้านไว้ เลื่อนมาอีกประมาณ12เส้น ก็สามารถที่ซ้อนคันได้แล้วครับนี่นี่ข้านตัวนี้ หมุนน็อตออกซะ ต่อมาลากจูงครับ เอาโค้งผานออกครับผานกับโค้งผานออกตัวนี้ตัวปั๊บมันก็เอาออกซะนี่นี่ มันมีสลักอยู่ครับมีสลักอยู่นี่ เอาออก แล้วก็เอาทวกรถนะครับ เอาหูลากมันใส่นี่ครับหูลากมันใส่หมองกลางนี่เอาสลักใส่นี่ครับสลักใส่นี่ นะ ก็สามารถที่สิขนเข่าขนน้ำ ขนฟืนขนทาน โอ้ยได้สบายครับ สะดวกสบาย นะครับ ผานหนาคือกัน ครับ ผานหนาคือกันครับย่ามเฮาสิปั้นคันแท้ ปั้นทางรถ เกี่ยวเขานะ ปั้นทางรถเกี่ยวเขา ปั้นคันหน้าหมองใดมันเกี่ยวมัน อันนี้นะครับ หรือสิปราบมันบ่เพียงครับ นี่มันบ่เพียง ให้หน้าน้ำเฮาน้ำมุมน้ำแจนะครับ มันบ่เพียงเฮาก็ใส่ผานนี่แหละครับ ผานเฮานี่ดัน นะ ดันจากหมองสูงดินจากหมองสูงไปหาหมองต่ำ นะครับ เฮาบ่ต้องไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เฮาก็คอยเฮ็ดเอาเฮาบ่ต้องไปจ้างอีก นะเฮ็ดเอาครับ นี่ รถคันนี้คุ้มค่าครับคุ้มค่า นะครับใส่ยางคุ้มค่าเลยครับ นี่คือผานครับ นี่ การทำงาน ใบมีดดันหน้านะครับผานหลัง ก็ใส่ระบบไฮดรอลิกเบิดครับ นะครับ นะ ยกขึ้นยกลง ใส่ระบบไฮดรอลิก นะครับ ต่อไปคลิปต่อไปก็สิเฮ็ด ระบบไฮดรอลิกให้เบิ่ง เอาผู้ซอย เอามาเบิ่งแน่บัดนี้มาถ่ายเอาในเร็ว เอามาพี่ มาเบิ่งพี่ระบบไฮดรอลิกมา ถ่ายให้เบิ่งมันขึ้นมันลง เดี๋ยวสิติดเคียง ยกถ่ายเอาแต่มันขึ้นมันลงนะ
จะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ
ไว้ออกไกลๆมันสิเห็น ผมมาเบิ่งทางนี้บ้านนี่ มาเบิ่งผานา เบิ่งผานา เอาครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามครับ ก็สิได้เห็นแล้วครับการประกอบ ผานรถไถนะครับผานหลังผานหน้า แล้วก็การทำงานมัน นะครับ เอา ท่านผู้ชมก็คือสิเข้าใจ แล้วนะครับเนาะ คือสิเข้าใจแล้ว นะครับเพราะว่าเฮา ตั้งใจเฮ็ด แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ต้นทุนต่ำ เฮ็ดให้ดีนะครับ นี่ เอาท่านใดสิสนใจก็ทักมาครับ ทักมาคอมเมนต์มานะครับ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่ ได้ชมแล้วนะท่านได้กดไลค์กดติดตามให้ก็ขอ ให้กดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ของช่อง sanguan kullawong รถไถน้อยนะครับ จ้าวแรดดงขอฝากในอ้อมอกแรงใจในเด้อครับเด้อ นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ